โดนชุดแล้วหนึ่งใช่ไหมแต่ว่า <laughs> เนี่ยแหละ ตลาดหาคู่
รู้เลยว่า
ป้านี่ตลาดหาคู่ ไม่ใช่ตลาดหาคนงาน อันนี้เราจะไปดูตลาดหาคู่
อ๋อ
เทียนเหอกงเหวียน
A few moments later.
เรานั่งรถถึงสวนสาธารณะ
สาธารณะ
ชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ที่เมย์บอก
จำไม่ได้แล้ว
เทียนเหอ
เทียนเหอ
สวนสาธารณะ
เทียนเหอ
คือย่านตรงเนี้ยตรงกลางเมืองเขาจะเรียกว่าเทียนเหอเนี่ยเรานั่งแท็กซี่มาเนาะแล้วก็มาลงที่ข้างหน้าเลยเขาเรียกว่าต้าเหมือนโขก็คือเป็นประตูใหญ่ทางเข้าของมันเลยก็คือเข้าวันนี้ เหมือนคล้ายๆเป็นสวนลุมบ้านเราอะแต่ว่าอันนี้มันก็จะใหญ่กว่า กว้างกว่า คนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็งงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าไอ้จุดที่เขาเป็นตลาดหาคู่อะในส่วนเนี้ย
จะมีคนมาหาเมย์หรือเปล่ามีแน่นอน
เอาป้าว่ามีแน่นอนเลยเหรอ
มีแน่นอน
เดี๋ยวไปดูว่าจะโดนชูดเปล่า ประตูใหญ่แล้วเลี้ยวขวาเดินตามทางไปเรื่อยๆบอกว่าเนี่ยเดินเลี้ยวขวาเข้ามาใช่ไหมจะเจอโรงอาหารข้างหลังอันนี้ เราก็เดินไปเรื่อยๆถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เดินไปตามทางนะคะเลี้ยวซ้ายมาเราก็จะเจออีต้นขาวๆนี้เพื่อเป็นจุดจำแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ
คนเยอะจังเหมือนตลาดนัดสนามหลวงเลยอ่ะ รู้จักไหมตลาดนัดสนามหลวงอ่ะ
เดี๋ยวเมย์ไปหาคู่ให้กูอาด้วย เอามา
พูดกับเขาไม่แปลก
เอ้ยเอาว่าเอากว่า
ต้องพูดภาษาไทยได้ก่อน
อ๋อให้มันพูดภาษาไทยให้ได้ก่อนใช่ปะเรามีเงื่อนไข ต้องพูดภาษาไทยให้ได้ก่อนเนี่ยแหละ ตลาดหาคู่
หาคนมาซักผ้าที่บ้าน
เขามาจริงๆเหรอมาหาคู่จริง
มาหาจริงพามาให้ป้าเห็นกับกูอาเห็นว่ามันเป็นยังไง
ที่เขียนป้ายนี่หมายถึงเขามีผู้หญิงใช่ไหม
เขาเขียนรายละเอียดว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
คนของเขาใช่ไหม
คนของเขาเขามานำเสนอคนของเขาว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยก็จะบอกชื่ออายุอยู่เมืองไหนทำอะไร แต่ว่าไม่มีหน้า ถ้ามีใครเข้ามาบอกว่าต้องการหล่อมาหล่ออย่างเดียวเลย ตรงนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยนะ อันนี้ก็บอกเป็นผู้หญิงเกิดปี 1987 สูง 165
นี่แก่นะ
นี่
40อ่ะ
สูง 5
ให้ดูดิเนี่ยปริ้นประวัติลูกออกมาเนี่ยลูกรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อเหรออ๋อบางทีมาเองแต่ลูกไม่รู้
โดนชุดแล้วหนึ่งใช่ไหมแต่ว่า <laughs> ไม่ถ่ายเขาไม่ได้เดี๋ยวมันจะ PDPA
A few moments later.
ไปหาอะไรกินไหม พอแล้ว เราสนุก
คืออย่างนึงคือเราอ่านหนังสือไม่ออกเราก็พอรู้เบื้องต้นแค่นี้เขาหาคู่เขาประกาศตัวเองประกาศความต้องการ
ใช่
เท่านี้เบื้องต้นแต่เราอ่านไม่ออกเราก็ไม่ได้เอารายละเอียดเท่าไหร่
ตลกอ่ะมันก็มากันแบบจริงจังอ่ะ ก็จริงจังเกินอ่ะ
มันต้องมีคนมาทำคอนเทนต์ว่าสำเร็จสักกี่คู่จะหาไปซักผ้าที่บ้านรู้เลยว่า
ป้านี่ตลาดหาคู่ไม่ใช่ตลาดหาคนงาน <laughs> เราไม่ได้มาหาคนงานเข้าบ้าน
นี่แหละ
ไม่ได้
ทำคน
มันจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็น่าจะเริ่มประมาณบ่ายโมง 6 โมงเย็น ก็จะมีแต่คนแก่ๆคนแก่ๆมา